วันนี้เราจะมาทำน้ำผลไม้สกัดนะคะ ก็จะมีสับปะรดแล้วก็บีทรูท อันนี้เราได้ทำการตัดไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำโดยเครื่องนี้นะคะ ของ Tefal นะคะ โดยเดี๋ยวเราจะมาประกอบเครื่องนี้กันนะคะ เราก็จะพุชส่วนแรกไปก่อนนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้พุชลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนแรก ต่อมาก็จะเป็นใส่ตัวนี้นะคะปึ๊บลงไป แล้วก็จะพุชส่วนสุดท้ายลงไปนะคะแค่นี้นะคะ เจ้าเครื่องนี้ก็จะมีสองรูนะคะ อันนี้จะเป็นรูของของน้ำผลไม้ ส่วนอันนี้จะเป็นรูของกากนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปปึ๊บแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วพอนี้น้ำมันก็จะไหลมา แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผลไม้เปลือกแข็งนะคะ แล้วก็กดสตาร์ท เราก็ใส่นี่นะคะ ใส่ลงไป อันนี้เราใส่บีทรูทเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกากที่กรองออกมานะคะอันนี้ก็หมดแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำสีนี้มานะคะอันนี้เราต้องปล่อยไว้สักพักนะคะ เนี่ยเพื่อให้เพื่อให้เนี่ยกรองน้ำมาให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดเนาะ นี่นะคะเราก็ได้น้ำมาแล้ว อันนี้เราจะทำการล้างนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนี่มันก็จะไหลมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการคลีนตรงนี้อีกครั้งนะคะ โอเค เราก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็สตาร์ทอีกครั้ง เพื่อให้เขาล้างตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยน้ำออกมานะคะนี่ อันนี้ก็คือ การล้างเครื่องนะคะ สำหรับการทำความสะอาดเราก็แค่ เอ่อ ถอดชิ้นส่วนออกมา นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ